กรมอุตุเตือนมรสุมจะเริ่มแรงขึ้น เผยเส้นทางฝนถล่มไทย เตรียมรับมือหนัก วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศฝนสะสมรายวัน ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สิบ วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง ห้า กันยายน หกหก จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ทั่วไทยยังมีฝนน้อย เกิดขึ้นได้บางแห่ง ด้านรับมรสุมที่พัดปกคลุม ซึ่งมีกำลังปานกลาง ปริมาณฝนส่วนใหญ่ยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยเฉพาะตามแนวชายขอบของภาคอีสานตอนบน และด้านตะวันออก ใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำ และด้านรับมรสุมบริเวณภาคตะวันออก คือจังหวัดจันทบุรี ตราด และภาคใต้ คือจังหวัดระนอง คลื่นลมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง ห้า กันยายน หกหก ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักกันอีกช่วง เนื่องจากร่องมรสุมจะเริ่มแรงขึ้นและเลื่อนกลับลงมา จากการผลักดันของมวลอากาศเย็น พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมที่พัดปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยทำให้มีฝนกระจายเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ เตรียมรับมือฝนหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้บริเวณประเทศไทยตอนบน จะเริ่มทางภาคอีสานก่อน ช่วงกลางคืนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพื้นที่ที่มีฝนน้อย เตรียมรองรับน้ำฝนและกักเก็บน้ำไว้ใช้ แต่สภาวะฝนในปีนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงภายใต้เงื่อนไขของปีที่มีปรากฏการณ์เอลนิโญและในขณะนี้ในมหาสมุทรแปซิฟิกมีพายุเกิดขึ้นสองลูก แต่ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทย แต่จะช่วยดึงให้มรสุมให้มีกำลังแรงขึ้น ขอให้ติดตามเป็นระยะระยะ ฝนที่เกิดขึ้นจะมาจากมรสุม ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่ ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจ